ยุคนี้ค่ะเป็นยุคแห่งข้อมูลข่าวสารนะคะ การหาความรู้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แค่มีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยก็หาความรู้ได้แล้วค่ะข้าเจ้าเช้าเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวทำนู่นทำนี่นะคะ ฟัง YouTube ได้ไม่รู้กี่เรื่อง เพราะ เราไม่ต้องเสียเวลาอ่านไง เราใช้แค่หูฟัง หลักๆเนี่ยข้าเจ้าไม่ได้แบบ ดูหน้าจอหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ข้าเจ้าฟังแต่เสียงเท่านั้นเอง หน้าจอเนี่ยข้าเจ้าก็ ใช้แค่เวลาทำงานนะคะ เวลาทำงาน เวลาคุย เวลาขายประกันเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าฟังความรู้ส่วนใหญ่ใช้แค่หู แล้วก็ตัวเราอะค่ะ ก็สามารถทำเรื่องอื่น ไปด้วยได้ แล้วการที่เราสามารถพัฒนาตัวเอง ได้จนความรู้อะมีประโยชน์ต่อตัวเองได้ ก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้นะคะ ดังนั้นท่านต้องมองหาศักยภาพในตัวเองว่าท่านถนัดเรื่องอะไร ท่านชอบเรื่องอะไร แล้วก็พัฒนาให้เป็นอาชีพ แล้วก็ พอเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น คุณก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้ อันนี้คือโลกยุคปัจจุบันมันเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นข้าเจ้าค่ะ เรียนรู้เรื่องการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ ซึ่งหุ้นก็คือองค์สินค้าหนึ่งตัวใน งานวางแผนการเงินนะคะ ลูกค้าเจอข้าเจ้าหนึ่งคนเนี่ย ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะ เปิดพอร์ตหุ้น จะเปิดกองทุนรวม จะซื้อประกัน หรือความรู้เรื่องอื่นๆที่ข้าเจ้ามีลูกค้าเลือกได้ค่ะ เราก็คือ one stop service ที่สามารถ service ให้ลูกค้าได้ แล้วการที่ข้าเจ้าอะค่ะ เลือก ค่าธรรมเนียมในการสอนเทรดหุ้นเบื้องต้น เปิดพอร์ตเบื้องต้นเนี่ยแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเนี่ย เพราะศักยภาพของข้าเจ้าสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เงินคืนภายใน 2,000 บาทเนี่ยในเวลาไม่นานนะคะ ดังนั้นนะคะเวลาข้าเจ้าจะกำหนดค่าความสามารถของตัวเองในการคิดราคา ค่าสอนเนี่ยข้าเจ้าก็จะคิดจากความสามารถของตนเองที่สามารถทำให้ลูกค้าได้เงินคืนไวที่สุด เพราะไม่ได้อยากได้เงิน 2,000 บาทของลูกค้า แต่อยากจะให้ความรู้ อยากจะให้ความรู้แล้วอยากจะให้ลูกค้าเนี่ย fighting ไง เพราะเสียเงิน 2,000 ไงคะ แล้วให้เขาได้เงินคืนไวที่สุด อยากจะให้เขาเรียนรู้นั่นคือวัตถุประสงค์ของการเก็บเงินค่า ธรรมเนียมค่าเรียนเทรดหุ้นแค่ 2,000 บาทนะคะ เพราะไม่ต้องการให้ คนที่มาเรียนกับข้าเจ้าเนี่ยเสียเงิน 2,000 บาท แต่ให้เขา ได้ความรู้คืนไป แล้วก็ได้เงินคืนไปนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้รับเยอะค่ะ ข้าเจ้าก็อาจจะรับไม่เกิน 100 ท่านนะคะ แล้วดูแลกันแค่นี้แหละ เพราะ ไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตไงคะ ทำแค่ว่าตัวเองพอไหว ไม่เหนื่อยมาก ไม่เครียดมาก เพราะว่า อายุเราก็เยอะแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเลดาว ต้องพักผ่อนกับชีวิต ไม่ใช่ไปวิ่งหาเงิน ไม่ใช่ไปแบบแข่งขันกับเด็กรุ่นใหม่นะคะ ก็ควรจะปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่เขาก้าวขึ้นมาแทนที่พวกเราเนี่ยคือวัยที่แบบควรจะ สร้างประโยชน์อะสร้างคุณค่ามากกว่าที่จะไปแข่งขัน กับเด็กรุ่นใหม่เนาะ ดังนั้นนะคะการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบเนี่ยก็จะทำให้ท่านอะไม่ต้องไป แย่งกับเด็กๆ เพราะบางทีหน้าเราแก่แล้วไง แต่เราต้องไปแย่งทำมาหากินกับเด็กๆอะ มันรู้สึกว่าละอายใจเหมือนกันนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าสนใจการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบก็ติดต่ออัศวิน 52A88 ทีมได้เลยค่ะ